สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อขอซื้อตัวราเฟลวารานปากหลังทีมชาติฝรั่งเศสของเรอัลมาดริดหลังตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะได้แล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวชื่อดังแห่งวงการลูกหนังรายงานล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมแล้วสำหรับการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับมาดริดเพื่อพิจารณาปล่อยวารานให้ย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรอัลมาดริดพูดคุยในดีลของวารานตลอด สี่ วันที่ผ่านมาและเตรียมยื่นข้อเสนอราวๆ ห้าสิบ ล้านยูโรเป็นค่าตัวเซ็นเตอร์ฮาล์ฟวัย ยี่สิบแปด ที่เหลือสัญญาในถิ่นซานติอาโกบาร์นาบิวเพียงแค่ปีเดียว โรมาโน่ยืนยันเพิ่มเติมว่าวารานต้องการประสบการณ์ใหม่ในพรีเมียร์ลีกและตกลงสัญญาส่วนตัวกับแมนยูได้แล้วตอนนี้เหลือเพียงทั้งสองสโมสรตกลงค่าตัวกันเท่านั้น หากทุกอย่างเรียบร้อยปีศาจแดงจะเซ็นกับวารานเป็นระยะเวลา ห้า ปีและจะกลายเป็นบิ๊กเนมรายที่สองประจำซัมเมอร์นี้ต่อจากเจดอนซานโชปีกทีมชาติอังกฤษที่ย้ายมาจากดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวคนดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีแผนที่จะปล่อยยืมตัวอเล็กซ์เตเลสแบ็กซ้ายตัวสำรองในซัมเมอร์นี้ แข่งวัย ยี่สิบแปด ปีลงเล่น ยี่สิบสี่ เกมทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ก็เป็นเพียงแค่ตัวสำรองของลุคชอที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นจนมีข่าวเรื่องการย้ายทีมออกมา ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าโรม่าหวังยืมตัวแข้งทีมชาติบราซิลไปใช้งานหลังจากเรโอนาร์โด สปินัสโซราแบ็กซ้ายของทีมเจ็บจากการรับใช้ทีมชาติอิตาลีในศึกยูโร สองพันยี่สิบ และต้องพักนานหลายเดือน อย่างไรก็ตามโรมาโน่รายงานว่าปีศาจแดงจะไม่ปล่อยเตเลสให้ทีมอื่นยืมตัวในซัมเมอร์นี้ในขณะที่ทีมมีโอกาสปล่อยเบรนดอนวิลเลียมทำให้จะเหลือลุคชอเป็นแบ็กซ้ายคนเดียว ฤดูกาลที่ผ่านมาเตเลสช่วยแอสซิสต์ให้ทีม สี่ ครั้งแต่ก็ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเพียง เก้า เกมเท่านั้น เมื่อได้ฟังบทความนี้แล้วคุณจะเข้าใจว่าข่าวการปรับแผนการเล่นของแมนยูเป็น สี่ สาม สาม นั้นเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นไปได้แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ได้ซื้อมิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่เข้ามาก็ตาม เกี่ยวกับประเด็นในการเตรียมทีมไว้ลุยซีซั่นใหม่ของแมนยูไนเต็ดนั้นนอกจากแค่เรื่องการซื้อนักเตะใหม่มาเสริมทีมแล้วนั้นในภาคของการพัฒนาปรับปรุงทีมมันก็ไม่ได้เพียงแต่จะทำได้ด้วยการซื้อนักเตะใหม่แค่เหตุผลเดียวเท่านั้นที่จะอัปเกรดทีมได้ ยังมีเหตุผลอีกมากมายในหลากหลายมิติที่ทีมฟุตบอลหนึ่งทีมจะเล่นดีขึ้นได้ไม่ใช่แค่รอซื้อตัวใหม่อย่างเดียวไม่งั้นบนโลกนี้ทีมเล็กก็ลืมตาอ้าปากไม่ได้เลยถ้าไม่มีเงิน แต่หนึ่งในการปรับปรุงพัฒนาทีมก็คือการทดลองอะไรใหม่ๆการลองปรับแผนการเล่นในอีกรูปแบบหนึ่งที่อาจจะพบเจออะไรที่ดีและเข้าท่ากว่าเดิม และมันเริ่มจะเข้าเค้าขึ้นมาแล้ว มีข่าวล่าสุดจาก The Telegraph โดยเจมส์ดักเกอร์เจ้าเก่ารายงานว่าโซชาได้บอกนักเตะแมนยูไนเต็ดว่าเขาอยากที่จะให้นักเตะเล่นในแผน สี่ สาม สาม ในฤดูกาลหน้า โดยที่โซชาและทีมสตาฟโค้ชได้พูดคุยปรึกษากันว่าอยากใช้มิดฟิลด์ที่มีไอเดียในการสร้างสรรค์เกมรุกสองคน ยืนอยู่หน้ามิดฟิลด์ตัวรับหนึ่งคน ซึ่งก็คือใช้กองกลางรับตัวเดียวนั่นเอง โดยจากการที่โซชาพิจารณาที่จะใช้เซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในซัมเมอร์นี้ ก็เพื่อที่จะเข้ามาเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสวิตช์แผนไปเล่น สี่ สาม สาม นี่ก็คือเนื้อหาตามข่าวที่เกิดขึ้น ซึ่งจะจริงแท้กี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่อาจรู้ได้ เพราะมันเป็นแค่ข่าวเท่านั้น แต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้สูงอยู่เหมือนกัน หากว่าทีมงานมีชุดความคิดแบบ forward thinking ที่อยากจะก้าวไปข้างหน้าตามที่พวกเขาต้องการ เพื่อมาใช้งานในแผงกองกลางสองคน ทีมโค้ชเองก็ต้องไม่ย่ำอยู่กับที่เช่นกัน ดังนั้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนจาก สี่ สอง สาม หนึ่ง ไปเป็น สี่ สาม สาม ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แถมน่าลองอีกต่างหาก จริงๆแล้วถ้ายังจำกันได้ ช่วงแรกที่โซชาเข้ามาคุมทีม เขาก็ให้แมนยูเล่นแผนนี้มาก่อนในช่วงรับงานชั่วคราว ก่อนจะปรับมาใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นแผนหลักในภายหลัง แผนนี้เป็นแผนที่เจ้าตัวใช้คุมทีมก่อนที่จะมาอยู่แมนยูด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องเจตนาความตั้งใจที่จะใช้แผนนี้น่าจะมีอยู่ในตัวเขาอยู่แล้ว เหลือแค่ว่าทีมจะพร้อมเมื่อไหร่เท่านั้นเอง แล้วแต่ทรัพยากรนักเตะในทีมที่มี และก็เป็นไปได้ที่จะซื้อนักเตะมาเสริมมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้มันอาจถึงเวลาแล้วที่โซชาได้มองว่าเราพร้อมที่จะกลับมาเล่นแผนนี้กันอีกครั้งแล้วในยุคของเขา แต่เชื่อว่าเมื่อมีข่าวนี้ออกมา แฟนบอลบางส่วนก็น่าจะเกิดความสงสัยอีกแน่นอนว่าจะเล่นได้ยังไง ในเมื่อทีมยังไม่ได้ซื้อมิดฟิลด์ตัวรับเข้ามาในทีม ซึ่งเป็นปัญหาที่มองว่าหนักสุดในตอนนี้ที่ทีมยังไม่มีกลางรับเข้ามา ถ้าไม่ซื้อแล้วจะมาเล่น สี่ สาม สาม จะเป็นไปได้ยังไง คำตอบคือเป็นไปได้ มีองค์ประกอบหลายอย่างที่แมนยูไนเต็ดจะมาเล่น สี่ สาม สาม ได้ แม้ตอนนี้จะไม่ซื้อมิดฟิลด์ตัวรับที่ยืนปักหลักคนเดียวด้านหลังได้ก็ตามที เหตุผลสำคัญที่ support ว่าแมนยูจะเล่น สี่ สาม สาม ได้ แม้จะยังไม่ซื้อกลางรับเข้ามามี สอง ประเด็นใหญ่ๆ หนึ่ง ใช้นักเตะที่มีอยู่แล้วในทีมมาฝึกซ้อมแผนและปรับมายืนกลางรับเดี่ยวๆ นั่นก็คือการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้วในมือให้เป็นประโยชน์นั่นเอง แม้จะยังไม่ซื้อมาใหม่ แต่เราก็สามารถใช้นักเตะคนที่มีศักยภาพเหมาะสมกับตำแหน่งนี้มายืนกลางรับเดี่ยวได้ ในตอนนี้ที่น่าสนใจที่สุดคือการใช้สกอตต์แม็กโทมิเน่ปรับมายืนกลางรับเดี่ยว ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของแม็กโทมิเน่การเล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับในความเป็น box to box ดังนั้นความหลากหลายในการเล่นของแม็กโทสามารถพอที่จะช่วยให้ทีมปรับแผนการเล่นต่างๆได้ยืดหยุ่นขึ้น ซึ่งในด้านเกมรับอย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าแม็กโทมิเน่เด่นด้านเกมรับมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานและเกมปะทะในแดนกลางที่โดดเด่น แถมในทีมชาติสกอตแลนด์แม็กโทเมเน่ก็เล่นเซนเตอร์แบ็กสลับกับมิดฟิลด์ด้วย ดังนั้นแม็กโทเมเน่คือหนึ่งคนที่มีความเป็นไปได้สูงที่จะปรับตำแหน่งลงมาช่วยในกลางรับเดี่ยวให้ทีมใช้แผนในระบบ สี่ สาม สาม ได้ นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถใช้นักเตะคนอื่นลงเล่นในตำแหน่งนี้ได้อีก ที่แน่ๆแล้วหนึ่งคนคือเนมันยามาติดกองกลางตัวรับแท้คนเดียวของทีมที่มีความสามารถในการเล่นโฮลดิ้งสูงสุดขีด ก็สามารถใช้มายืนกลางรับเดี่ยวได้เหมือนกัน ซึ่งเป็นจุดที่แกถนัดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการใช้งานมาติดอาจจะหักโหมไม่ได้ คงต้องสลับลงมาช่วงท้ายหรือใช้ในบางเกมที่เจอคู่แข่งไม่ยากมากนักเป็นเกมไม่สำคัญก็ปรับเอามาลงเล่นได้ มาติดก็ยังถือว่านำมายืนในระบบ สี่ สาม สาม ได้อยู่ นอกจากนี้ตัวเลือกที่น่าสนใจในทีมเราตอนนี้คือการที่โซชาอาจเลือกที่จะเก็บเจมส์การ์เนอร์เอาไว้กับทีมเลยทันทีก็ได้ในฤดูกาลนี้ หลังจากที่หลายฝ่ายมองว่าการ์เนอร์น่าจะได้ปล่อยยืมไปอีกสักหนึ่งปีเพื่อพัฒนาฝีเท้าแบบไม่รีบร้อน แต่ถ้าปีนี้ทีมเลือกที่จะเล่น สี่ สาม สาม ขึ้นมาจริงๆและยังไม่สามารถซื้อมิดฟิลด์ตัวรับที่เหมาะสมเข้ามาในทีมได้ การ์เนอร์คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่โซชาอาจจะดึงไว้ใช้งานเป็นแบ็กอัพกลางต่ำของทีมในฐานะตัวเล่นสาย Deep Lying Playmaker จากแนวหลังที่เขาทำได้ดีกับ Nottingham Forest เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา หรือแม้กระทั่งทางเลือกสุดแปลกแหวกแนวนั่นก็คืออาจจะลองใช้วิกตอร์ ลินเดเลิฟในการขึ้นมาเล่น defense midfield ให้ทีมดูก็ได้ เพราะลินเดเลิฟมีความสามารถในการเล่นกับบอลสูงรวมถึงอ่านเกมรับได้ หากแมนยูไนเต็ดเสริมกองหลังตัวแกร่งขึ้นมาเป็นตัวจริงคู่แม็กควายแทนลินเดเลิฟได้เราอาจจะเห็นการปรับใช้ลินเดเลิฟในการยืนต่ำคอยเชื่อมบอลและเล่นเกมรับที่อาจจะถอยลงไปยืนแทนตำแหน่งกองหลังได้ตลอดเวลา ดังนั้นเราอาจจะใช้ลินเดเลิฟยืนกลางรับในลักษณะฮาล์ฟแบ็กแบบมาติดในแผน สี่ สาม สาม ได้อีกคน เป็นตำแหน่งที่จะถอยต่ำลงไปเซตการยืนเป็นกองหลังสามเวลาตั้งเกมขึ้นหน้า หรือเน้นปักหลักเคลียร์เกมรับหน้ากองหลังได้ ข้อนี้ยืนยันว่ามีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันถ้าแฟนแมนยูอาจจะปวดตับน้อยลงจากเรื่องเกมรับของเขาด้วยก็ได้ถ้าจับมายืนสูงเพื่อเล่นเป็นฮาล์ฟแบ็กและมีตัวที่ดีกว่ายืนกองหลังซ้อนลินเดเลิฟอีกคน จากที่กล่าวมาแล้วจะเห็นได้ว่าโอกาสที่จะใช้แผนนี้ด้วยการนำเอานักเตะที่มีอยู่แล้วมาใช้งานในตำแหน่งกลางต่ำนั้นมีตัวเลือกเยอะพอสมควร แม้ว่าทีมจะยังไม่ได้ซื้อมิดฟิลด์ตัวรับเข้ามาในซีซั่นนี้ แต่ถ้าโซชาจะใช้จริงๆตัวเลือกมาลงตำแหน่งมีหลายคนอยู่เหมือนกันแค่ที่ยกตัวอย่างมานี่ก็สี่คนเข้าไปแล้วกับตำแหน่งเดี่ยวๆของกลางรับ นี่เรื่องที่สำคัญมากพอกับความสามารถที่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้มันคือภาคของความเข้าใจในแผนการเล่นที่นักเตะคนนั้นๆควรจะมี เมื่อทีมกำหนดว่าจะใช้แผนนี้ สิ่งที่ทำคือพูดคุยกับนักเตะ ปรับเรื่องแท็กติก วิธีการเล่น การยืนตำแหน่งกับนักเตะทั้งทีม ดังนั้นการซ้อมแผนถือเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ ยิ่งการปรับให้นักเตะเหล่านี้มาลองเล่นในแผนใหม่ของทีมด้วยบทบาทใหม่ มันจึงมีความเป็นไปได้สูง หากว่าได้มีการทดลองนำนักเตะเหล่านี้มารับบทบาทใหม่ ทำการซ้อมแผนให้เข้าใจในหน้าที่ของตัวเอง ถ้าหยิบเอาตัวที่มีศักยภาพจะเล่นได้เท่านี้ มาทดลองให้เล่นกลางรับเดี่ยวซ้อมแผนเยอะๆ ฝึกความเข้าใจเกมเยอะๆ ยังไงก็เชื่อว่านักเตะอย่างแม็กโทเมเน กาเนอร์ ลินเดเลิฟ มาติด พวกนี้สามารถยืนกลางรับได้ในแผน สี่ สาม สาม เพราะมีศักยภาพในตัวที่สามารถดึงมาใช้ในบางส่วนของการเล่นได้ หากว่ามีการเตรียมทีม ฝึกซ้อมอย่างพอเพียง เราเล่นแผนนี้ได้ โดยใช้ตัวที่มีอยู่แล้วมาเล่นกลางรับเดี่ยวนั่นเอง แม้กระทั่งเฟร็ด เฟร็ดคือคนสุดท้ายในมุมมองที่อยากให้มาเล่นตำแหน่งกลางรับ นั่นก็เป็นเพราะว่าด้วยชั้นเชิงและเหลี่ยมบอลของเฟร็ดยังไม่ดีพอที่จะเล่นโฮลดิ้ง รักษาการครองบอลให้ทีมได้ รวมถึงการให้บอลยังไม่แน่นอน ซึ่งตำแหน่งกลางรับถือเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่ควรจะใช้ตัวที่ชัวร์ลงในจุดนี้ ซึ่งเฟร็ดยังไม่ได้มีความแน่นอนแบบนั้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือสรีระทางร่างกายของเฟร็ดเสียเปรียบคู่แข่งแทบทุกคนในสนามเพราะตัวเล็กมาก ที่สำคัญแรงปะทะค่อนข้างน้อย หลายครั้งถูกเบียดเอาชนะด้วยร่างกายตรงๆ และถูกชิงบอลไปได้ในพื้นที่อันตรายของทีม โดยที่กรรมการไม่เป่าฟาวล์ให้ เฟร็ดจึงเป็นตัวเลือกท้ายสุดต่อจาก สี่ คนดังกล่าว ที่จะหยิบมาเล่นในกลางรับตัวเดียวในแผน สี่ สาม สาม แต่ถ้าจำเป็นจริงๆ หรือโค้ชมองเห็นศักยภาพของเฟร็ดก็อาจจะลองของโดยการฝึกซ้อมให้เขาลองยืนคนเดียว และเพิ่มความเข้าใจเกมมากขึ้น เพิ่มแท็กติกมากขึ้น เพื่อปิดจุดอ่อนในตัวเฟร็ด เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งเฟร็ดก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะนำมาลงเล่นกลางต่ำตรงนี้เช่นกัน แม้จะไม่ค่อยเหมาะสมก็ตาม แต่ถ้าลองฝึกเข้าแผนบ่อยๆ แก้ไขและระวังจุดอ่อนที่มี ก็อาจจะใช้งานได้มากเหมือนกัน ทั้งหมดนี้คือความเป็นไปได้ที่เราสามารถใช้งานนักเตะที่มีในตำแหน่งกลางรับ แม้จะยังไม่ได้ซื้อตัวใหม่เข้ามา และเตรียมบอกลาแม็กเฟสการจับคู่กลางรับที่ใช้ในปีที่ผ่านมาได้เลย หากปรับแผนเป็น สี่ สาม สาม จะไม่มีแม็กเฟสอีกต่อไป แต่จะใช้งานสองคนนี้ในรูปแบบอื่นๆแทน สอง การเสริมกองหลังให้แน่นกว่าเดิม จะช่วยทดแทนเกมรับที่ขาดหายไปจากการไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติได้ ข้อนี้สำคัญมากๆในการจะปรับมาเล่น สี่ สาม สาม ทีมที่จะเล่นแผนนี้ได้กองหลังต้องแข็งแกร่งจริงๆ เกมรับดีจริง และจะทำให้มีโอกาสใช้แผนนี้ได้ดีขึ้น ซึ่งก็ตามเนื้อข่าวล่าสุดที่บอกเอาไว้ว่าโซชาพิจารณาที่จะเซ็นสัญญาเซ็นเตอร์แบ็กคนใหม่เข้ามาในซัมเมอร์นี้ เพื่อที่จะเข้ามาเป็นองค์ประกอบสำคัญในการเปลี่ยนไปเล่น สี่ สาม สาม ข่าวบอกชัดเจนว่าจะซื้อเซ็นเตอร์แบ็กตัวใหม่เข้ามา เพื่อเป็นองค์ประกอบสำคัญในการปรับไปเล่น สี่ สาม สาม ได้ กองหลังตัวใหม่สำคัญกับแผนนี้ยังไง กล่าวคือจากเดิมเราเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นแผนที่กองกลางสามคนนั้น เราใช้เป็นกลางรับสอง กลางรุกหนึ่ง ตามเดิมที่เคยเป็นมาคือคู่ double pivot อย่างแม็กเฟลตบวกบูโน่หนึ่งคนในตำแหน่งกลางรุก ถ้าปรับเป็น สี่ สาม สาม จะกลายเป็นสามเหลี่ยมกลับหัวทันที และมันจะกลายเป็นกลางรับหนึ่งกลางรุกสองตามธรรมชาติของแผนนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้จะเห็นได้ว่าเกมรับจะหายไปหนึ่งคน เนื่องจากปรับแผนที่แมนยูเล่นกลางรับคู่มาโดยตลอด ต่อจากนี้เราจะลดเหลือหนึ่งคน และไปเพิ่มมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมมากขึ้นในแนวรุกอีกหนึ่งตัวในสนาม พอเกมรับตรงกลางน้อยลง กองหลังก็ต้องทำงานหนักขึ้น และรับผิดชอบการป้องกันมากขึ้นในเกมรับ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม สี่ สาม สาม จำเป็นต้องใช้ควบคู่กับการมีแผง back four ที่เล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่ง ก็เพื่อทดแทนสิ่งที่ลดลงไป จากตัวรับในแดนกลางนั่นเอง นั่นเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมการมีเซนเตอร์เก่งๆ จึงจำเป็นกับแผนนี้ และโซชาถึงจะใช้เป็นองค์ประกอบสำคัญของแผน สี่ สาม สาม ยิ่งไปกว่านั้น หากทีมเสริมกองหลังให้แน่นกว่าเดิมได้สำเร็จ มันอาจจะทดแทนได้ถึงขนาดที่ว่า เราอาจจะชะลอการทุ่มซื้อมิดฟิลด์ตัวรับเข้ามาทีม ซึ่งเราอาจไม่จำเป็นต้องใช้กลางรับเจ๋งๆในแผน สี่ สาม สาม ยังได้ เคสที่ง่ายที่สุดและใกล้ตัวที่สุดที่จะนำมาถูกยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดก็คือ ทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ยูโร ที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆว่าพวกเขาก็เล่น สี่ สาม สาม ที่ไม่ได้ใช้กลางรับธรรมชาติ ยืนปักหลักหน้าแผงหลัง ก็สามารถใช้แผนนี้จนประสบความสำเร็จได้ กล่าวคืออิตาลีนั้นเล่นแผนนี้แผนเดียวมาตลอดทัวร์นาเมนต์ ใช้ สี่ สาม สาม ลากยาวมาตั้งแต่นัดแรกจนถึงนัดชิง และคว้าแชมป์ไปได้สำเร็จ ซึ่งก็ไม่มีกลางรับแท้เลยสักคนเดียว มิดฟิลด์สามคนของอิตาลีชุดนี้ ตัวที่คุมเกมอยู่ตรงกลาง เป็นแกนสำคัญของทีมคือจอร์จินโญ่ และจอร์จินโญ่ก็ไม่ได้เล่นกลางรับซะด้วย หน้าที่ของเขาในทีมชาติก็คือการเล่นเป็นตัวคุมจังหวะเกม เชื่อมเกมตรงกลาง control การเล่นของทีม ดึงจังหวะช้าเร็ว นั่นคือสิ่งที่จอร์จินโญ่ทำ และเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลาง ส่วนอีกสองคนที่เหลือก็ไม่ได้มีใครเป็นกลางรับ ไม่ว่าจะเป็นแวรติ แขนซ้ายของจอร์จินโญ่ที่วิ่งขึ้นลงในแดนกลาง ด้วยความขยันพลังงานที่ไม่มีหมด และชั้นเชิงการเล่นที่อยู่ในระดับแถวหน้าของมิดฟิลด์ สิ่งที่แวรติทำในแดนกลางของอิตาลีคือการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัว support ในเกม